โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนจากช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นเวลาหกทุ่มนะครับผมก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามากันอีกแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมกล่อง
มี
ยี่สิบห้า เพชรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่ามีรางวัลอะไรกันบ้างแล้วก็มันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมไปเลยฮะ เนี่ยฮะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมราชาแห่งเสียงเพลงนั่นเองนะครับแต่ว่าพี่สงสัยอย่างเดียวเลยคืออะไรอ่ะเก้าสิบเก้าเพชรนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูที่กล่องกันเลยครับผม ตอนแรกพี่นึกว่ากล่องเนี่ย มันจะมีแบบว่าอ่าไอเพชรเก้าสิบเก้าเพชรด้วย ซึ่งพี่ก็ไม่รู้คืออะไรกิจกรรมเติมครบหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพี่ไปดูแล้วมันก็ไม่เห็นนะ
เป็นอะไรเป็น
อ๋อแล้วมาดูในส่วนของของรางวัลกันบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นไม้เบสบอลรูปกีตาร์นั่นเองนะครับซึ่งโอ้โห ถ้าใครที่แบบว่าเออมีเฟซส่วนตัวพี่เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าพี่เป็นนักดนตรีนั่นเองนะฮะเพราะงั้นของสิ่งนี้พี่ไม่อยากจะพลาดสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันสวยมากๆมีในส่วนของมีดนะครับเป็นคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมโอ้โหโคตรเท่แล้วก็ มีในส่วนของชุดเก่าเนาะเนี่ยฮะเป็นชุดล็อกเกอร์เนาะเนี่ยแต่ว่าชุดผู้หญิงพี่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมแจกฟรีนั่นเองนะครับผม เนี่ยฮะชุดก็จะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับใครที่เกลือนะครับก็สามารถเอาโทเค็นนะครับผมมาแลกในหน้านี้ได้นั่นเองครับก็ ถ้าเกลือกีตาร์ก็เนี่ยหนึ่งร้อยโทเค็นครับกับคีย์บอร์ดร้อยโทเค็นรวมก็คือสองร้อยโทเค็นนะครับสำหรับพี่ถ้าอยากจะได้นั่นเองนะครับผมโอเคฮะส่วนเรื่องชุดเนี่ยถึงพี่ไม่มีแต่ ถ้าได้พี่ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่พี่จะเอาสองอันนี้ก่อนนั่นเองนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเรามากดสุ่มให้ทุกคนดูกันเลยครับว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมฮะ กล่องละยี่สิบห้าเพชรนั่นเองนะครับผมโอเคฮะกดสิบกล่องฮะสิบกล่องมันตกอยู่สองร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองฮะเดี๋ยวเรากดยี่สิบกล่องฮะแล้วก็ใช้ส่วนลด เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่สี่ร้อยเพชรนั่นเองนะครับจริงๆมันก็จะอยู่หลักห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคยี่สิบกล่องฮะ ปึ๊บ ปึ๊บห้าได้ส่วนรองเท้าแต่เอ้ยมันได้ซ้ำนี่ มันมีโอกาสได้ซ้ำนะโอ้โหแบบนี้ก็เกินเปล่าหรือเปล่าจี เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้คีย์บอร์ดเลยเฮ้ย เกิน เฮ้ยพี่ได้คีย์บอร์ดมาเลยอะเหลือแต่กีตาร์แสดงว่า กิจกรรมนี้ก็ไม่เกินนี่ว่า เฮ้ยโอเคอยู่นะโอเคเรามาสุ่มต่อฮะยี่สิบกล่องเหมือนเดิมครับผมใช้ส่วนลดฮะ สี่ร้อยเพชรฮะไปฮะ ฮึบ ฮึบฮึบ เอิ่ม <coughs> คือ โทเค็นได้อย่างละอันเลยเหรอ สี่สิบสามโทเค็นนะครับผมโอ้โห เกลือเหมือนกันนะเนี่ยอืมต่อไปฮะ ยี่สิบกล่องเหมือนเดิมฮะใช้ส่วนลดครับเหลือสี่ร้อยเพชรครับไปฮะ ฮึบ ฮึบโอ้โหได้ในส่วนของเกมมาแล้วนะครับโทเค็นได้น้อยอ่ะรู้สึกรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะ ฮะ อ๋อ โทเค็นได้อย่าง โคตรน้อยโอ้โห เอาจริงโทเค็นได้น้อยมากทุกคน อ่าเราได้ในส่วนของอะไรมาบ้างละอ่าได้เสื้อเนาะรองเท้าอ่ามันได้ของซ้ำด้วยดิทุกคน พี่ไม่เห็นว่าพี่จะได้สิบเลยอ่ะไอพวกห้ามันออกแต่หนึ่งอ่ะสองอย่างเดียวเลยอ่ะ ไอโทเค็นเนี่ย มาต่อฮะ มาฮะยี่สิบกล่องเหมือนเดิมฮะแล้วก็ใช้ส่วนลดฮะ ไปฮะ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมได้ซ้ำโทเค็นได้อย่างละหนึ่งคือ คือมันก็เกลือเกิน คือโทเค็นมันน้อยเอาตรงๆ โทเค็นน้อยมาก โคตรน้อยอ่ะเอาจริงโทเค็นได้น้อยมากอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มต่ออีกสี่ร้อย โอเครอบนี้มันจะอยู่ที่หลัก สองพัน เพชรแล้วนะครับพี่จะใช้ไป สองพัน เพชรพอดีเลยนะครับผมโอเคครับไปฮะ น่ะดูโทเค็นดิมันออกหนึ่งกับสองอ่ะห้าไปไหนห้ากับสิบอ่ะโหล เอ้ยได้สิบอยู่ โอ้โหโคตรเกลือ <laughs> ฮัลโหล จี เอ็ม เกลือลงแล้วฮัลโหล อ่าเราแลกในส่วนของกีตาร์ได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โห หรือว่าเราจะสุ่มเอาชุดผู้ชายเลยดีอ่ะทุกคน อืมมันก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะเออ เนี่ยเราก็มีชุดผู้ชายพอดีเลยนะอ่าลองสุ่มก่อนแล้วกันนะโทเค็นอย่าเพิ่งแลกแล้วกันเผื่อได้กีตาร์นั่นเองนะครับผม มา ใช้ไปฮะปึ๊บ อ่าได้รองเท้ามา ฮึบ ฮึบโอ้โห ถามจริงเหรอจี รถเกลือคว่ำหน้าบ้านจนแบบว่าเกลือถมบ้านหมดละถมทั้งคน ถมทั้งที่โอ้โหที่จะเป็นเกลือหมดละจีฮัลโหล โอเคฮะ มาจัดให้หมดเลยละกัน ไปฮะอีกยี่สิบกล่องฮะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เจริญ เจริญเจริญจริงๆเลย <coughs> เกินไป เกินไป เกินไปเปล่าฮัลโหล จะไม่ได้เหรอ โอเคเดี๋ยวแรกแรกในส่วนของกีตาร์เลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมก็มันเหลืออยู่เก้าสิบแปดโทเค็นเราก็สามารถแลกในส่วนของชุดได้เลยนะครับโอเคฮะไปฮะ นี่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวนี่ฮะ กดใช้ทันทีไปเลยครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็พี่ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องเอาอีกแล้วนะทุกคนเนาะก็น่าจะมีทุกอันแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ได้จนครบแล้วอะไรเงี้ย โอเคครับทุกคนก็เรามาอยู่กับชุดเนี่ยฮะเรียกว่าเป็นชุดเก่าเนาะ Rock and Roll นั่นเองนะครับก็ เรียกได้ว่ามันก็เป็นอันเก่าแหละทุกคนนะพี่ไม่ต้องรีวิวเยอะเนาะก็เป็นหน้ากากนะครับส่วนตานี่ไม่เกี่ยวนะครับผมแล้วก็ชุดค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ นี่ฮะแต่ว่าพี่ชอบในส่วนของเสื้อกับทรงผมมากกว่านั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับชุดนี้ฮะไม่ซ่อนกระเป๋านั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับผมไปเลยฮะ เนี่ยฮะก็จะเป็นหน้าตาของอาวุธนะครับผมคีย์บอร์ดนั่นเองนะฮะสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้เพราะว่าเป็นขอบทองหรือว่า legend นั่นเองนะครับผมเนี่ยฮะ สามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้ก็อาจจะประมาณนี้เลยครับผมเนี่ยฮะ คีย์บอร์ดโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเรากดให้ทุกคนดูอ่ะหน้าล็อบบี้มันก็จะถือประมาณนี้เลย
I'm the leader of the pack.
เนี่ยถือประมาณนี้เลย เนี่ยฮะเข้ากับชุดมากเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไม้เบสบอลกันบ้างนะครับผมเนี่ยฮะก็เป็นหน้าตาของไม้เบสบอลกีตาร์นั่นเองนะครับผมเนี่ยฮะ ถือหน้าล็อบบี้ได้เหมือนกันครับ เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ยโคตรเท่โคตรเฟี้ยวฮะเดี๋ยวเราไปถือข้างนอกให้ทุกทุกคนดูแล้วกันนี่
I'm the leader of the pack.
ประมาณนี้เลยทุกคน
I'm the leader of the pack.
นี่ เอากีตาร์ฟาดหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเดินในโซนฟรีสไตล์ทุกคนดูกันนะครับว่าเวลาตอนถือแล้วกับตอนฟันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปเลยฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตาโซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับกับกีตาร์นั่นเองนะฮะหรือไม่ก็คือไม้เบสบอลนั่นเองนะฮะเป็น skin กีตาร์นะครับผม นี่ฮะก็จะประมาณนี้ฮะเวลาถือเนาะ เนี่ย ฟึบฟึบฟึบเวลาฟันก็ปกติแหละแต่มันเป็นรูปกีตาร์ไงเนี่ยโคตรเท่ อ่าเดี๋ยวเราลองถือดูนะครับแป๊บหนึ่งต้องเอาปืนมาด้วย อ่าถือ Barrett ละกัน โอเคเนี่ยฮะเนี่ยฮะตอนพายก็จะประมาณนี้เลยทุกคนก็จะมีกีตาร์นี่ฮะอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับ แล้วสังเกตได้ว่ามันมีเอฟเฟกต์นะครับวนๆอยู่ตรงกีตาร์เหมือนเป็นเอฟเฟกต์อ่าคลื่นดนตรีหรือว่าคลื่นความถี่เสียงนั่นเองนะครับผม เนี่ยฮะก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับก็คือมีดนั่นเองนะฮะมีดหัวตัดเนาะ เนี่ยฮะก็จะเป็น มีดหัวตัดก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะฮะนี่มันก็จะมีรูปโน้ตไหลๆอยู่ตามแบบเอฟเฟกต์มีดนั่นเองนะครับก็เรียกว่าสวยมากๆแจ่มแมวเลยทุกคน นี่ฮะเวลาฟันก็ประมาณนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยถูกใจชาวล็อกอย่างพี่เหลือเกินเนี่ยเวลาพายข้างหลังฮะก็จะเป็นรูปคีย์บอร์ดเนาะ นี่ แบบนี้เลยเป็นเอฟเฟกต์แบบโน้ตดนตรีไหลตามตัวด้วยนะโคตรเท่เอฟเฟกต์เยอะกว่ากีตาร์อีกอ่ะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเนาะ โอเคครับผมก็คืนนี้พี่ก็จะสรุปเพชรให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเสียไปทั้งหมดกี่เพชรเนาะก็รวมๆแล้วพี่เสียไปทั้งหมด สองพันแปดร้อย เพชรนะครับผมในค่ำคืนนี้พี่เอาทั้งชุดด้วยแล้วก็กีตาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับซึ่งพี่ว่าพี่ว่าพี่โชคดีนะเพราะพี่ได้คีย์บอร์ดมาก่อนพี่ไม่ต้องแลกหนึ่งร้อยโทเค็นอะไรเงี้ยแต่สำหรับใครที่ดวงซวยเนี่ยบอกเลยนะว่าเสียเยอะแน่ๆขนาดพี่ได้แบบคีย์บอร์ดมาอันนึงอ่ะพี่ยังเสียตั้งสองร้อยเอ้ยไม่ใช่สองร้อย สองพันแปดร้อยเพชรอ่ะอืมซึ่งเยอะมากๆทุกคนแล้วก็โทเค็นเนี่ยพี่มองมองในมุมพี่เนี่ยฮะมันอารมณ์ประมาณว่าคือมันออกทีละหนึ่งทีละสองอ่ะแล้วมันก็ออกแบบพวกแบบรองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมทุกคนมันออกทีละหนึ่งทีละสองอ่ะคือพี่มองว่าโทเค็นมันออกเกลือๆอยู่นะกว่าจะได้สิบกว่าจะได้ห้านี้ต้องเสียไปตั้งเยอะอะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนสุ่มนะครับพี่แนะนำให้สุ่มแบบพี่นะฮะซื้อยี่สิบกล่องแล้วก็ใช้ส่วนลดหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็จะประหยัดไปได้อีกเยอะเลยนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับกิจกรรมคืนนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝันดีราฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนบ๊ายบาย